ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Pick a Card กัน ในหัวข้อ เร็วๆนี้คุณจะมีโชคดีในเรื่องใด เรามีสองกองไพ่ให้เลือกนะคะ อันนี้คือกองที่หนึ่งสีดำนี้นะคะ นี่กองที่สองสีเขียวนะคะ ตั้งจิตให้เป็นสมาธิสักห้าวิแล้วลองเลือกกองไพ่ดูนะคะ เร็วๆนี้คุณจะมีความโชคดีในเรื่องใด โอเค นับหนึ่งถึงห้านะ โอเค คงเลือกได้แล้วนะคะ ถ้าใครยังเลือกไม่ได้พอสไว้ แล้วค่อยกลับมาดูก็ได้นะคะ <coughs> มา เราจะมาดูเร็วๆนี้คุณจะมีความโชคดีในเรื่องใด กองที่หนึ่ง เร็วๆนี้คุณที่เลือกกองที่หนึ่งจะมีความโชคดีในเรื่องใดนะคะ มาดูกันใบแรก ว้าว Judgment Judgment เขาจะเป็นไพ่ของกฎแห่งกรรมเนาะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ใครที่ทำดีทำอะไรไว้ สิ่งดีกำลังจะตอบสนองถึงคุณเร็วๆนี้ ไพ่ Judgment เขาจะเป็นประมาณว่า เอ่อ ชีวิตของคุณกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้น หลังจากที่แบบประสบปัญหา พบกับสิ่งที่ทำให้มีเรื่องทุกข์ใจลำบากใจมาเนี่ย ตอนนี้ชีวิตของคุณกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นแล้วนะคะ มาดูกันต่อ อืม ความโชคดีของคุณเงินค่ะ Nine of Pentacles เก้าเหรียญ คุณกำลังจะมีเงินเข้ามา คุณเป็นคนที่สวยโสดและรวยมาก คุณเป็นคนที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังอาจจะอยู่ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวก็ได้เนอะ เพราะไพ่ Nine of Pentacles มันจะเป็นลักษณะของคนที่เป็นหญิงแกร่ง หญิงเก่ง หญิงทำงานน่ะ แต่ว่า เอ่อ ความสำเร็จที่ได้มาของคุณก็คือในเรื่องของการเงิน ถ้า Nine of Pentacles เขาจะเป็นลักษณะของคนที่ทำงานเกี่ยวกับของสวยๆ งามๆ จะทำได้ดี ของที่เกี่ยวกับต้นไม้พืชพันธุ์จะทำได้ดีนะคะ มาดูกันต่อ อืม ความโชคดีของคุณ ชีวิตของคุณกำลังจะเป็นอิสระ อิสระจากพันธนาการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องใดๆเนี่ยเห็นไหม ตั้งแต่ใบแรกเขาบอกว่าคุณกำลังจะถูกปลดปล่อยชีวิตกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้น ถ้าใครเหมือนแบบทำงานในสิ่งที่ไม่ใช่ อยู่ในที่ที่มันไม่ใช่เนี่ยชีวิตของคุณจะเหมือนแบบกำลังจะก้าวออกมา กำลังจะก้าวออกไปจากสิ่ง สิ่งเดิม สิ่ง ก้าวออกมาให้พ้นจากสิ่งเดิมๆ เพื่อไปสู่สิ่งใหม่ สิ่งใหม่ที่คุณกำลังจะเจอเจอเนี้ย มันจะเป็นเหมือนแบบอะไรที่คุณรอคอยมานานแล้วที่เหมือนคุณเป็นคนที่ชอบการเดินทาง ชอบการผจญภัย ชอบท่องเที่ยว มันจะมีสิ่งที่คุณอยากจะไป อยากจะท่องเที่ยว อยากจะไปเรียนรู้ใหม่ อะไรใหม่ๆเนี่ย สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณคิดเนี่ย คุณกำลังจะได้ไปเนาะ ไพ่ The Fool มันจะเป็นลักษณะของการเริ่มต้นใหม่ เหมือนแบบมีใครบางคนอาจจะกำลังเริ่มต้นไปเรียนที่ใหม่ ไปเริ่มต้นงานใหม่ในที่ใหม่ๆที่คุณกำลังจะได้ไปนะ มาดูกันต่อ ความโชคดีใดๆที่กำลังจะเกิดกับคุณเร็วๆนี้นะคะ อืม Two of Cups มา คุณกำลังจะได้เจอคู่ กำลังจะได้เจอคนรัก กำลังจะได้เจอคนที่จะเข้ามาสนับสนุนมาให้ความช่วยเหลือ เนี่ย จากการเดินทาง <coughs> เหมือนชีวิตคุณจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดี ใครที่เป็นโสดมานานเนี่ย ชีวิตคุณจะได้เจอเนื้อคู่แล้วนะคะ โอ้ ไม่เนื้อคู่ หรือใครที่แบบมีครอบครัวแล้ว คนที่จะเข้ามาก็คือคนที่จะมาเป็นคนอบอุ่น เป็นคนใจดี เป็นคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องของงาน ในเรื่องของเงิน โดยเฉพาะในเรื่องของความรักเนี่ย เขาจะเอาความรักดีๆเข้ามาให้นะคะ ดูอีก อืม The Devil The Devil เป็นไพ่เจ้าจอมปีศาจเนอะ อ่า รักครั้งนี้อาจจะทำให้คุณแบบลุ่มหลงมัวเมาไปเลยก็ได้ เหมือนแบบเจอกันแล้วก็ลุ่มหลงกันน่ะ หลงไหลกัน เพราะว่า The Devil เขาเป็นลักษณะของคนที่มีเสน่ห์ เห็นแล้วหลงไหลคลั่งไคล้อะไรประมาณนั้นเลยก็ได้นะคะ ในเรื่องของเงินให้ระวังเรื่องการคนที่จะเข้ามาเนาะ คนที่จะไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆเนี่ย ให้ ให้ระวังเรื่อง เอ่อ คนที่จะมาพูดคุย จะมาแนะนำ จะมาชี้ทางเราในเรื่องของการเงิน ให้ดูให้ดีว่า เอ่อ ระวังเรื่องการถูกหลอกถูกโกงอะ เอาง่ายๆเนาะ ระวังเรื่องการเล่นหุ้น เล่นหวยอะไรแบบเนี้ย ให้ระวัง เพราะว่าเดี๋ยวนี้กลโกงเยอะเนาะ มาหลายรูป มากันหลายรูปแบบด้วย ก็ศึกษาให้แน่ใจก่อนเนาะ ให้มั่นใจก่อนค่อยลงทุนนะคะ มาดูกันต่อสิ่งความโชคดีใดๆที่คุณกำลังจะได้เจอเจอเร็วๆนี้นะ คุณกองที่หนึ่ง อืม มีไพ่พระมา The Hierophant เป็นไพ่พระนะคะ เป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เนี่ยมาพร้อม Judgment เลย เหมือนว่าเนี่ย สิ่งที่คุณได้ทำ สิ่งดีๆ ช่วงที่ผ่านมามันจะเป็นช่วงแบบเข้าพรรษาช่วงกินเจเนาะ ใครเคยแบบได้ทำดีประพฤติดีไว้เนี่ย สิ่งดีๆกำลังจะประทานพรในเรื่องดีๆมาให้คุณ หรือไม่ให้ให้ไพ่ The Hierophant ก็จะเป็นในลักษณะของคนที่ มีอายุเป็นผู้ใหญ่ใจดีจะเข้ามาให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงาน คุณมีโอกาสที่กำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ในเรื่องของเงิน <coughs> การเงินของคุณจะมั่นคงขึ้นนะคะ มาดูกันต่อ อืม Four of Cups Four of Cups เขาจะเป็น เหมือนคนที่ เบื่อเซ็ง คุณอาจจะ เหมือนกำลังเบื่ออะไรอยู่สักอย่าง คุณกำลัง ใช้ความคิดอยู่ในช่วงนี้เหมือนว่า มีคนมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้ แต่คุณก็ยัง ยังไม่อยากรับอะ คุณกำลังอยู่ในช่วงของการใช้ความคิดอยู่เนาะ น่ะ เห็นไหม สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาจริงๆด้วย Ten of Cups Ten of Cups เขาจะเป็นลักษณะของ ไพ่สิบถ้วยนะคะ ความสมบูรณ์ สมหวัง สมบูรณ์แบบในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของการอยู่พร้อมเพรียงกัน พ่อแม่ลูก ครอบครัว ปู่ย่าตายาย เป็นครอบครัวใหญ่อะ เป็นความสุข เป็นความสมบูรณ์นะ สิ่งที่คุณกำลังจะได้เจอเจอ เร็วๆนี้ในเรื่องของความโชคดีที่คุณจะได้รับ ดูซิมีเรื่องใดอีกนะคะ อืม Queen of Swords ในเรื่องของการตัดสินใจเนี่ย พอ Queen of Swords มาแล้วว่าคุณน่าจะตัดสินใจได้แล้วนะ ในเรื่องของงาน คุณเป็นคนที่เฉียบขาดมั่นคง ตัดสินใจอะไรก็จะเด็ดเดี่ยว การตัดสินใจของคุณมันจะแบบ ตรง เป็นคนตรงนะ ดูจากลักษณะดาบเนี่ย ดาบที่พุ่งตรงขึ้นไปเนี่ย งานจะดี เป็นลักษณะของการประสบความสำเร็จ สามารถฝ่าฟันปัญหาและทุกอุปสรรคไปได้นะคะ เดี๋ยว The Moon เหมือนช่วงนี้มีเรื่องให้คิดเนี่ย มันเนี่ยคิดมาตั้งแต่ Four of Cups แล้วเนาะ มีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้วิตกกังวล มีเรื่องให้ เอ่อ เขาเรียกว่า สิ่งที่มันเหมือน อยู่ในใจอะ คิด อาจจะมีความคิดอะไรอยู่ในใจที่ยังเหมือนแก้ปัญหาไม่ได้ แต่เราว่า ไพ่ตัวอื่นๆของคุณดีมากเลยนะ ในลักษณะของงานก็กำลังจะประสบความสำเร็จ กำลังจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะ ความรักดีๆก็กำลังจะเข้ามานะคะ ในเรื่องของ เอ่อ Queen of Swords อะ Queen of Swords เขาจะเป็นคนที่ <coughs> ลักษณะของคนที่ฉลาด อาจจะดุหน่อย อาจจะแบบเป็นคนด้วยความที่เป็นคนที่ตรงเนาะ เฉียบขาดเลยลักษณะออกมาจะเป็นคนที่ดุดุจริงจัง แต่ Queen of Swords เขาเป็นลักษณะของคนที่ทำกิจการการค้าเป็นของตัวเอง คุณแบบเหมือนเป็นคนที่มีพลัง มีพลังในการทำงานจริงจังอ่ะเออใช่มีความจริงจังในการทำงาน ถึงจะมีอุปสรรค แต่คุณก็ไม่พึ่งพาใครเนี่ย คุณเป็นคนที่พึ่งตนเอง ใช้ความรู้ความสามารถของคุณในการทำงาน คุณไม่พึ่งใคร คุณพึ่งตนเอง คุณสามารถหาเงินมาจากน้ำพักน้ำแรงของตนเอง ไพ่ใบนี้บอกว่าอุปสรรคที่กำลังประสบพบเจออยู่เนี่ย คุณจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้นะคะ อืม เพราะว่ามันเป็นลักษณะของ ถึงจะเป็นไพ่ดาบแต่คุณเป็นควีนอ่ะ เป็น เป็นคนที่สามารถเอาชนะทุกอุปสรรคและทุกปัญหาไปได้นะคะ เพราะว่าในลักษณะของ Hierophant เนี่ยเขาคุณกำลังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ หรือผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนอยู่ หรือใครมีใครบางคนไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองดูแล้วก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่นะคะ ไพ่ The Hierophant เป็นลักษณะของคนที่มีความเมตตา เป็นผู้ใหญ่ที่มีความเมตตาเห็นอกเห็นใจคนอื่น อบอุ่น มีเหตุผล และเป็นลักษณะของความปลอดภัยอะเนาะ ในเรื่องของงานเนี่ย งานดี อ่า ให้เน้นในเรื่องของความละเอียด ความรอบคอบ งานจะมีคนอุปถัมภ์ในเรื่องของงาน เป็นผู้ใหญ่อะ มีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์เราในเรื่องของงานนะคะเนี่ย ไพ่ The Hierophant เป็นไพ่ประจำราศีพฤษภเนาะ เป็นไพ่ของคนที่มีเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นนักพยากรณ์ก็ได้นะคะ The Hierophant เนาะ ในเรื่องของ ในเรื่องของความรัก ความรักคนโสด Two of Cups ถ้า Two of Cups มาพร้อม The Hierophant เนี่ย เขาบอกว่าคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบ พบรักกับคนที่อายุมากกว่า เป็นคนที่มีเหตุผล เป็นคนที่ สามารถที่จะคุยแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ หรือไม่ถ้าใครที่มีคู่ มีแฟนอ่ะ มีแฟนอยู่แล้ว มีโอกาสที่จะได้พบกับผู้ใหญ่ในเรื่องมั่นหมายสู่ขอแต่งงานก็ได้นะคะ อืม เพราะไพ่ Hierophant ก็เป็นใน ในเรื่องของการอธิษฐาน การขอ ก็คือไพ่พระนั่นแหละ ในเรื่องของการเงิน ไพ่ Hierophant บอกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับมรดก หรือได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน ช่วงนี้อยากให้ใช้จ่ายอย่างประหยัดมัธยัสถ์มากขึ้น มีไพ่ The Hierophant ขึ้นมานะคะ ในเรื่องของสุขภาพ เอ่อ ถ้าใครที่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพอยู่ เขาบอกว่าอยากให้คุณทำสมาธิ ทำ อืม เขาเรียกว่าอะไร ทำภาวนาสมาธิเพื่อให้จิตใจเราปลอดโปร่ง พอเราจิตใจปลอดโปร่งแล้วเนี่ย สุขภาพของเราก็จะดีขึ้นนะคะ โอเคเนาะ ไพ่กล่องที่หนึ่ง เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กล่องที่สองกันนะคะ ไพ่กล่องที่สอง อันนี้เนอะ สีเขียวเมื่อกี้ที่เลือกกันไว้นะคะ มาดูกัน โอ้ย เร็วๆนี้จะมีความโชคดีใดๆเกิดขึ้นกับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ความโชคดีใดๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ใบแรก โอ้โห สิบดาบ เป็นไรเนี่ย เจ็บหนักมาเลย ดาบทะลุเต็มหลังมาเลย มีใครกำลังเจ็บป่วย มี มันเป็นไพ่สิบดาบมันจะเป็นเหมือนชีวิตโดนมรสุมอะ มรสุมของชีวิตน่ะ กำลังรุมเร้าคุณ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของสุขภาพ หรือปัญหาชีวิตรอบด้านเนี่ย คุณกำลังแบบเจ็บหนักเลยเนาะ แต่ว่าไพ่สิบดาบอะเขาบอกว่าถึงปัญหาที่คุณเจอเจออยู่เนี่ย มันเป็น มันเป็นเหมือนอะไรที่แบบเจ็บป่วยแล้วได้รักษา พอได้รักษาก็เป็นเหมือนกัน ได้เริ่มต้นใหม่อะ คุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่เนาะ มันเหมือนแบบ เอ่อ เจอมรสุมชีวิตให้มันหนักหนาไปเลย แล้วชีวิตฉันกำลังจะดีขึ้น ในอนาคตข้างหน้านี้ มาดูกันต่อ อืม แปดดาบ เจอมรสุมชีวิตจริงๆสินะ ไพ่คนกองที่สอง เอ่อ มีปัญหาล้อมรอบเลย อึดอัด กดดัน หาทางออกไม่เจออยู่ตอนนี้ ยังไงดี ชีวิตมืดแปดด้าน เหมือนยืนอยู่ท่ามกลางปัญหา ปิดตาเอาไว้ด้วย ผูกแขนผูกขาเอาไว้ด้วย แต่จริงๆอ่ะมันมีทางออกนะคะ ทางออกที่คุณ เนี่ย ไพ่มันไม่ได้ล้อมหมดทั้งตัวนะ มันล้อมแค่เฉพาะเนี่ยสองด้านเนี่ย มันมีทางออก เราว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้เนาะ ขอเป็นกำลังใจให้นะ ใครที่กำลังเกิดปัญหาเกิดมรสุมชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องใดๆนะคะ มาดูกันต่อ อืม ห้าไม้ ทะเลาะเบาะแว้ง พูดไม่เข้าใจ เอ ปัญหาในเรื่องงาน ปัญหาในเรื่องคน ถกเถียง อะไรกันเนี่ย <chuckles> คนกองที่สอง อะไรกันนะคะ เกิดอะไรขึ้น มาดูซิ มรสุมหนักเลยเหรอ ดูสิ่งความโชคดีอยู่ไหนคะ ความโชคดีที่คุณกองที่สองกำลังจะได้ประสบพบเจอ หลังจากนี้อะ ตอนนี้ถึงมีปัญหาอยู่ ให้ระวังนะ การทะเลาะเบาะแว้งมีปากเสียง ระวังความวุ่นวายที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตนะคะ มาดูความโชคดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คือเรื่องใด อ่า อิสระ <chuckles> The Fool The Fool หมายถึงอิสระ เริ่มต้นใหม่ การเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เนี่ยเหมือนแบบชีวิตเราเจอปัญหามรสุมทั้งเถียงทะเลาะบาดเจ็บ เจ็บป่วย เรากำลังจะได้เริ่มต้นใหม่ เห็นไหมคนนี้เขาแบบ เออ ชีวิตฉันผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาตรงนี้ไปได้สักที ต่อไปนี้เราจะเริ่มต้นใหม่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก การงาน การเดินทางเนี่ย The Fool เขาเป็นลักษณะของคนที่ชอบเดินทางเนอะ ชอบผจญภัย ชอบท่องเที่ยว มันมีสิ่งใหม่ๆต่างๆ รอให้คุณไปเรียนรู้อยู่นะคะ The Fool เขาเป็นคนนั้นนะ เหมือนว่าช่วงนี้คุณอาจจะได้งานใหม่ ได้ไปเรียนที่ใหม่ มันเป็นเหมือนการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ในเรื่องของงานด้วยนะคะ มาดูกันต่อ เร็วๆนี้ คุณจะได้พบเจอความโชคดีใด ไอ้ King of Swords King of Swords อ่า เป็นลักษณะของคนที่สามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาใดๆเนี่ย คุณจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้ ปัญหาเยอะเลย ปัญหาหนักเลยเราเข้าใจเลยนะ แต่อีกไม่นานน่ะ คุณจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้นะคะ เนี่ยเห็นไหม ฝ่าฟันมันไปได้แล้ว จะมีการเฉลิมฉลอง การสังสรรค์รื่นเริง คุณกำลังจะได้พบเจอเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่ สามถ้วยเนี่ยเขาบอกว่า อืม มันเป็นลักษณะของการสังสรรค์ การเฉลิมฉลอง อืม ไพ่ดาบยังมาอยู่ สามถ้วยเขาบอกว่ามันจะเป็นในเรื่องของการยินดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงาน ในเรื่องของเงิน อ่ะ อันนี้พลิกออกมาดูซิ สองดาบ สองไพ่สองดาบมันเป็นลักษณะของความโลเลไม่มั่นใจ ตัดสินใจไม่ได้ เลือกไม่ถูก ไม่รู้ว่าควรจะไปทางไหนดี แต่มันจะมีในลักษณะของไพ่เก้าถ้วยขึ้นมานะคะ เก้าถ้วยเขาบอกว่า อืม คุณกำลังจะได้พบเจอกับความสุข อาจจะได้เจอเจอกับคนที่มีลักษณะอย่างเงี้ย ท้วมๆหน่อย อ่า กินฟุ้งเฟ้อ อ่า ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย อะไรแบบเนี้ย คนแบบเนี้ย คนที่แบบเป็นชอบกินชอบเที่ยว ชอบดื่ม เป็น เป็นนักดื่ม นักสังสรรค์ หรือไม่ก็ตัวคุณเองอาจจะกำลังได้เจอเจอกับสถานการณ์แบบนั้น คือในได้การเฉลิมฉลอง มันก็อาจจะมีการกินดื่มไปเที่ยวไปพบเจอปะสังสรรค์ พบเจอคนมากหน้าหลายตา มีคนเข้ามาพูดคุยเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูกันต่อ เร็วๆนี้คุณจะได้พบเจอกับความโชคดีใด ว้าย งานหนักก็ยังมาอยู่ ไพ่เก้าไม้นะคะ เก้าไม้เป็นลักษณะของงานที่หนัก มันเป็นลักษณะของอะไรที่เราจะต้องใช้ความสามารถของตัวเองในการยึดหยัดยึดมั่น หยัดยืนเอาไว้ในเรื่องของงาน ในเรื่องของ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ เหมือนเราเนี่ยสร้างกำแพงขึ้นมาสูง เพราะว่าเราอาจจะเนี่ยเจอมาเยอะ เจ็บมาเยอะ ฉันก็เลยแบบ ถ้าใครเข้ามาฉันก็แบบตั้งการ์ดเอาไว้ซะสูงเลย ในเรื่องของงานก็เหมือนกันนะ งานช่วงนี้อาจจะเยอะหน่อยนะคะ เก้าไม้ อืม เด็กถือถ้วย กำลังจะมีเรื่องดีๆ อ่า คนที่แบบอายุน้อยกว่าเข้ามา มอบความให้ความถ้วยมันจะเป็นในลักษณะของเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ เหมือน Page of Cups มันจะเป็นสถานการณ์ที่มันกำลังจะเริ่มต้น เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ งานจะราบรื่นขึ้น เนี่ยจากที่เคยมีปัญหาหนักเยอะเนี่ย อันนี้มันเป็นใบสรุปสุดท้ายเขาบอกว่างานของเรากำลังจะราบรื่นขึ้น งานจะมีโครงการใหม่ๆ เรื่องใหม่ๆ มาให้เราได้เรียนรู้ มาให้เราได้ศึกษา แต่ให้เราอะระมัดระวังแล้วก็รอบคอบขึ้นในเรื่องของการทำงานคืออย่าประมาทนะคะ ในเรื่องของการเงิน ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายมากซะหน่อย เพราะว่าเนี่ยอาจจะมาจากเรื่องของ เอ่อ ลูกหลานบริวารก็ได้นะ ในเรื่องของการเงินนะคะ อืม แต่ก็ยังมีมาให้ใช้จ่ายได้เรื่อยๆอะ แต่ก็อย่า อย่าเอาแต่ใจตัวเองมากจนเกินไปเนาะ ในเรื่องของการเนี่ยกินดื่มเที่ยวเนี่ยก็ให้ระมัดระวัง ถ้ากินเที่ยวดื่มเที่ยวเยอะเนี่ยก็อาจจะเสียเงินเยอะหน่อยในช่วงนี้นะคะ คนโสด ไพ่ Page of Cups คนโสด มีโอกาสที่จะได้พบได้พูดคุยได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ กับใครสักคนที่แบบคุยด้วยแล้วเราก็จะแบบสบายใจเนาะ ในเรื่องลักษณะของคนที่มีคู่ คนมีคู่ อาจจะเป็นในเรื่องของ อืม รักมันจะราบรื่นขึ้นนะ ถ้าเป็น Page of Cups นะคะ อ่า เรื่องต่างๆมันจะราบรื่นขึ้น มันจะแบบ ผ่อนคลายขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดู ในลักษณะของ Page of Swords เนาะ Page เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> King of Swords ขอโทษ King of Swords เรามาดูซิว่าปัญหาทุกอย่างมันจะแบบคลี่คลายไปในทางที่ดีไหม เพราะว่า King of Swords เขาจะเป็นลักษณะของ เอ่อ คนที่เป็นผู้บังคับบัญชา คนที่ทำงานในตำแหน่งละ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ตำแหน่งสูงอ่ะ เป็น เอ่อ ผู้บริหารระดับสูง ข้าราชการอ่ะ เพราะว่า King of Swords เขาจะ จะหมายความไปถึงคนที่ทำงานเกี่ยวกับข้าราชการซะส่วนใหญ่ คนที่เป็นทหารตำรวจมียศมีตำแหน่ง อ่า มันเป็นลักษณะของคนที่ทำงานจริงจัง จริงจัง มีเหตุผล เด็ดขาด เนี่ยในลักษณะนี้มันจะช่วยให้ ปัญหา <coughs> โทษทีนะคะ พอดีเครื่องบินมา อ่า เนี่ยลักษณะของ King of Swords มันจะเป็นในลักษณะของ อะไรที่ นิ่งเงียบ เย็นชา อืม แต่ด้วยความเย็นชาของเขาเนี่ย เขาเป็นคนที่มีอีโก้สูง เป็นคนที่ไม่ อ่อนไหว ไม่ย่อท้อกับอุปสรรคและปัญหา อืม ในลักษณะของเขาเนี่ย เขาจะ เป็นคนที่มีกฎระเบียบโดย เป็นคนที่เป็นนักวางแผนเนาะ เป็นข้าราชการระดับสูงเนาะ เขาจะมีกฎระเบียบในตัวเอง ลักษณะเนี้ย ด้วยความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวของเขาเนี่ย เขาจะช่วย จะมาทำให้ปัญหาต่างๆ มันคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นเนาะ อืม <coughs> ด้วยความที่เป็นคนเด็ดเดี่ยว หรือไม่ก็อาจจะมี <coughs> ขอโทษนะคะ คนที่มีลักษณะแบบที่เราพูดเนี่ย เอ่อ ทหารตำรวจชั้นผู้ใหญ่ มาช่วยไกล่เกลี่ย <coughs> มาช่วยทำให้ปัญหาที่เราประสบพบเจอที่เราหาทางออกไม่เจอเนี่ย มัน คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น นะ เพราะว่ามัน สิ่งต่างๆเราว่า <coughs> มันน่าจะดีขึ้น อาจจะมีคนเข้ามาช่วย เป็นคนเนี้ยเข้ามาช่วยเรา ในเรื่องของ <coughs> ความรักเนี่ย เราบอกแล้วว่าเนี่ย อันเนี้ยเขาอาจจะ เราอาจจะเจอ เจอเด็ก เจอ เจอคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาสานสัมพันธ์ด้วย เพราะมันมีทั้งไพ่ Page of Cups มีทั้งไพ่ Three of Cups นะคะ ไพ่ Three of Cups เนี่ย <coughs> Three of Cups เขาจะหมายถึงการ เอ่อ เฉลิมฉลอง มั่นหมายแต่งงาน อ่า ในลักษณะของคนที่โสด คนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้พบกับ คนที่ เข้ามา จากเพื่อน อืม จาก จาก งานสังสรรค์ก็ได้ จาก เหมือนแบบมันจะเป็นข่าวดีอะ มีใครบางคนอาจจะกำลังเปลี่ยนงานเนี่ย มัน อาจจะมีการเปลี่ยนงานมาตั้งแต่ตรงนี้แล้ว สามถ้วยมันก็เป็นลักษณะของการเปลี่ยน เปลี่ยนงานไปในทางที่ดีขึ้นน่ะ ได้รับข่าวดีในเรื่องของงาน มีความสุขสมหวัง ในเรื่องของการมั่นหมายแต่งงาน มีสังคม มีเพื่อนที่ดีมาให้การช่วยเหลือสนับสนุนเรานะคะเนี่ย มีโอกาสที่อาจจะได้ เดินทางได้ท่องเที่ยวได้เจอเจอเพื่อนสังคมใหม่ๆเนาะ หรืออาจจะมีความสัมพันธ์ที่แบบ <coughs> เป็นเพื่อนน่ะ มา มาในลักษณะของเพื่อนที่มาให้ความ มาให้เป็นช่วงเวลาของการที่มีความสุขความสดใสมากขึ้นเนาะ อืม ใครบางคนที่แต่งงานแล้วอาจจะมีเกณฑ์ได้เฉลิมฉลองเกี่ยวกับการมีบุตรด้วยนะคะเนี่ยไพ่ใบนี้เนาะ เอ่อ Three of Cups นะคะ โอเคนะคะ กองที่สองเราอ่านให้ประมาณนี้นะ เราขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชม แล้วก็ช่วยติดตาม Magic Tarot by Kitty นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่เรารบกวนช่วยกดติดตามช่อง Magic Tarot by Kitty ให้ด้วยนะ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ